สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ฮานอยรวมเนาะ จบคลิปนี้แอดก็จะลงคลิปหวยลาวให้นะคะ จบคลิปนี้จะลงคลิปตัวเจาะหวยลาวให้นะคะ น่าจะบ่ายๆสักหน่อยนะคะ บ่ายๆสักหน่อยเนาะ ใครที่ว่างก็แวะเข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะ ตัวเจาะเนาะ อ่ะมาดูกันค่ะทุกคน โอ้เมื่อวานนี้เจาะไม่เข้ามันจะมาวันนี้ตามตูดเราไม่หวยตามตูดแอดดีดีเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็ศูนย์เจ็ดตามตูดเนาะ สูตรเก่าทั้งศูนย์เจ็ดทั้งศูนย์ห้านะคะ แอดก็กลัวอยู่เด้ แต่ก็ไปตัวใหม่แล้วนะคะ ก็รอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้เมื่อวานนี้เจ็ดสามนะคะ แต่เจ็ดสามแตกอันนี้ตัวนี้มา มารอบปกติพอดีเลยค่ะ จริงๆด้วยนะคะ มันหลบหนึ่งสี่ค่ะ มันหลบวันวาเลนไทน์หนึ่งสี่คนไปเยอะมากค่ะ เมื่อวานแอดเห็นเชียร์หนึ่งสี่เยอะมากนะคะ มันหลบมาสี่ศูนย์เห็นไหมแอดบอกแล้วนะคะ ถ้าประมาณพวกเลขวันที่อะไรมันจะมาไม่รอบปกติก็ วี ไอ พี มารอบปกติจริงๆนะคะ นี่ค่ะหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะคะ ก็สำลิดผลไม่รู้ว่าใครได้ไหมนะคะ เจ็ดสามเม็ดเดียวก็ฟุกแตกไปนะคะ เมื่อวานนี้หกเจ็ดศูนย์นะคะ หกเจ็ดลากแตกเลยนะคะนอยปกติเนาะ โอ้มันมีหลายวิธีเล่นทุกคนอย่าให้แอดได้บอก เดี๋ยวนี้มันมีศัพท์ใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ทั้งลากทั้ง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ลูดอย่างเดียว ไม่ใช่แค่วินอย่างเดียวนะคะ มีลากเนาะเหมือนที่แอดสอนนะคะ ลากคืออะไรตี นี่ก็แอดให้วิ่งลูดหกเจ็ดเนาะ ก็เอาหกเจ็ดลากไปเลยค่ะ ลากบนอย่างเดียวนะคะ ลากสามตัวแตกค่ะ ก็เพราะว่าหวยมันออกหกเจ็ดศูนย์อย่างนี้ค่ะ ขอแค่มีหกเจ็ดมานะคะ จะจะหกเจ็ดอะไรก็ช่างนะคะ เราแตกสามตัวแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ลาก หรือจะเอาเจ็ดสามไปลากอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดสามลากก็ได้เลยแตกเลยนะนี่เจ็ดสามห้าเนี่ยค่ะ เอาเจ็ดสามเม็ดเดียวแอดไปลากเนาะ อันนี้เขาคือลากสามตัวแต่ว่ามันก็ลงทุนเยอะค่ะ ทุกคนมันไม่เหมือนแตกโป๊ะโป๊ะเม็ดเดียวสามตัวอย่างนี้เนาะ บู๊แอดก็สอนแต่วิธีใหม่ๆ เอฟ ซี ได้เดี๋ยวนี้ ลากแตกเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่วินได้สับเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีแบบใหม่มาอีกนะคะ อู้คนเล่นก็จะเป็นหาวิธีกันค่ะ หาวิธีแตกสามตัวกันขนาดนะคะ แต่ละคน อย่างเช่นวันนี้แอดให้วิ่งลูดตัวนี้อย่างนี้ก็ลากไปอย่างนี้ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันลงทุนเยอะค่ะ แต่ถ้าถูกก็คุ้มนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ก็ขอให้เข้าตัววิ่งลูดส่วนมากก็จะเล่นตัววิ่งลูดกันนะคะ ตัวเจาะนี่ก็เข้ายากนะคะฮานอยลูดสามตัวสี่ตัวถ้ามาถ้าคุ้มบ่มาก็ตายนะมาดูตารางเข้านะคะโอ้ตารางก็ยังปังของนางนะคะ กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สองสองนะคะศูนย์สองแล้วก็ เจ็ดสองนะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะตารางเข้านะคะแอดเจาะเข้าแค่เจ็ดสามแล้วก็สี่ศูนย์นะคะตัวเม็ดเดียวแล้วก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแอดไปอาบน้ำอาบท่ามาทำหวยลาวพัฒนาให้นะคะหิวเขาคักนอนหัวกระตือน อยากจะสารภาพนะคะเมื่อคืนนี้หนาวมากน้ำก็ไม่อาบนะคะนอนเลยค่ะห่วยไผ่บัวให้มันดึกเนาะ แอดกันหนาวเด้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็น้ำอุ่นเถอะวะ มันขี้ข้านอาบจ้ะสรุปเลยไม่อาบค่ะ เหม็นเจ้าของค่ะ พูดแบบไม่อายเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวแอดมาตอบ ตอบคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแอดมาไล่ตอบคอมเมนต์เด้อเพราะว่า เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวมาตอบให้ค่ะ มาตอบ แอดไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำก่อน มานั่งคิดหวยลาวให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงให้ตอนบ่ายๆนะคะสำหรับตัวเจาะหวยลาวพัฒนานะคะทุกคน ก็รอรับชมรับฟังนะคะ มาดูกันนะคะเด่นสาม สี่ ห้านะคะฮานอยรวมของเราวันที่สิบห้านะคะพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกโอ้ยดีรวยสิบสองล้านแล้ว เด่นสาม สี่ ห้านะคะวิ่งรูดสาม สี่นะคะแอดจะให้ตัวหน้าทั้งหมดเลยนะคะแอดจะให้สาม สาม สี่อย่างเงี้ยหรือว่าใครชอบสี่ ห้าไปสี่ ห้าเลขห้าก็วันที่พอดีเนาะใครชอบสาม ห้าไปสาม ห้าอย่างเงี้ยค่ะก็ดูทิศทางนะคะเพราะว่าหวยฮานอยก็ บ้าๆบอๆนะคะทุกคน สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งนี่คือตัวจอของแอดนะคะ แต่แอดกลัวนะคะนี่คือสูตรที่แอดกลัวนะคะนี่ เอามันสองสูตรป่านี้แหละค่ะแอดจะดูว่าสูตรไหนมันเข้านะคะแต่อันนี้คือสูตรที่แอดไปนะคะสูตรหลัก เก้าศูนย์หนึ่งนี่แอดกลัวสูตรนี้นะคะนี่เพราะว่าเก้าศูนย์หนึ่งมันไปชนกับเล่นทั้งวันพอดีนะคะนี่ กลัวสูตรนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์นะคะวิ่งรูดมันจะให้เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์โจรมาค่ะทุกคน โจรทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นตารางสามตัวที่แอดจับตรงนี้นะคะ จับตรงนี้นี่ มีแต่โจรแปดร้อยเก้าร้อยทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ถ้าถ้าตัวนี้มาจะเป็นโจรมาทันทีเลยนะคะ แต่ว่าศูนย์เมื่อวานนี้ก็ถือว่า มันก็สลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ เจ็ดศูนย์ เออเมื่อวานนี้เก้าศูนย์หมดลัน เพราะว่าเก้ามาตัวสุดท้ายน่าเสียดายนะคะ แปดสามเก้า ไม่ได้นะคะ มีทุก มีทุกสามเก้านะคะ แอด โอ้ ถ้ามาเจ็ดสามเก้านี่จะสุดยอดมากนะคะ เฉียดตลอดเลยนะคะ เฉียดอยู่นี่แหละ หวยลาวพัฒนาก็ ถ้าเป็นเจ็ดสองสี่นี่มึงเอ้ยวะ แต่ว่ามันเป็นสองสี่สามเป็นเรียงนะคะ เจ็ดสองสี่ไปอยู่ตรงกลางพอดี ซุยดีค่ะ สงสัยต้องเสริมดวงเข้าไปค่ะ เสริมดวงเสริมบารมีเข้าไปเพิ่มอีกนะคะ โอ้ แต่ว่าเลขสามตัวมันสวยหรือมันสิไปแตกหวยไทยวะ ซุยเลขบานเลขรถค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแอดจะเขียนเลขทำมาหากินของแอดให้ด้วยนะคะ ในเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคน เล่นทั้งวันก็ไปแตกหวยลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็สองสามสี่เลยนะ อู้สุดยอด งวดก่อนนางก็แตกหวยไทยนะคะ เดี๋ยวแอดจะรอดูอยู่คืนนี้ว่าสูตรนางจะมายังไงนะ เอาไปพิจารณากันดู เอาในตารางลืมบอกนะคะ ในตารางมีสามห้าศูนย์สี่เก้าหนึ่งนะคะ สามห้าศูนย์สี่เก้าหนึ่ง สามสี่ห้าสามสี่ศูนย์นะคะ เอ้ย สามสี่ห้าสามสี่หนึ่ง สามศูนย์ห้าสามศูนย์หนึ่ง เก้าสี่ห้าเก้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้ามีหนึ่งแอดจะแทนค่าศูนย์ให้ทันที ถ้ามีเก้าแอดจะกลับหัวหกให้ทันที ยังไงดี ก็คือสามศูนย์ห้าอย่างเงี้ยแอดก็จะให้สามหนึ่งห้าไปด้วยค่ะทุกคน อันนี้เป็น เป็นทริคนะคะ เป็นเทคนิคของแอดนะคะ แล้วก็วิชาแปลงเลขเนาะ แอดก็สอนนะคะ พวกนี้ใช้วิชาแปลงเลขได้เลย รอดูซิว่ามันจะมาไหมนะคะ วิชาแปลงเลขทั้งนั้นเลยนะคะนี่ วิชาแปลงเลขเอาไปแปลงได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้แปลงให้ แอดก็หาจับตัวนู้นตัวนี้ที่เหลือก็วินในตารางกันเอานะคะ กิจศูนย์สองค่ะ พี่เจ็ดศูนย์นะคะ ปกสี่ศูนย์ V V สามเก้า กาศูนย์สาม สาสี่แปดสี่ พัดสี่สอง แต่ว่าน้อยแยกทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคน น้อยแยกคือมีแต่ศูนย์แท้ละ มันสิมาอีกบ่ศูนย์วะ แต่ว่าไอ้เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันไปชนกันกับเล่นทั้งวันมันน่าสนอยู่ด้วยค่ะ แอดก็ชอบอยู่นะคะ แต่ว่า โอ้หลายใจค่ะ ไปหลายตัวหลายก็สิบ่คุ้มเด้อเฮ้ย เอาลองดูค่ะเม็ดเดียวให้ไปที่เก้าแปดนะคะแอดเน้นอยู่ที่สองคู่นะคะเก้าแปดกับสามเก้านะคะ แต่ว่ามันมันเด่นเท่ากันค่ะแอดก็เลยให้เก้าแปดหกแปด เอาเอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ